ในคลิปที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับจุดกำเนิดของทั้งสามศาสนาอย่างท่านอับราฮัมและศาสนาแรกอย่างศาสนายิวหรือยูดายไปแล้วครับในคลิปนี้แอดจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับศาสนาที่สองกันคริสตศาสนาครับศาสนาคริสต์เกิดขึ้นมาได้ยังไงและทำไมถึงแยกตัวออกจากศาสนายิวเรื่องราวการเกิดของศาสนาคริสต์เริ่มที่ สี่ถึงหก ปีก่อนคริสตกาลครับเป็นศาสนาที่สองที่เกิดต่อจากศาสนายิวเรียกได้ว่าเป็นรุ่นพ่อเลยก็ว่าได้เรื่องเริ่มที่หญิงสาวพรหมจรรย์คนหนึ่งที่ชื่อมารีครับก็พระแม่มารีนี่แหละครับตอนพระแม่มารีเป็นสาวอ้อๆเนี่ยพระแม่มารีก็ได้มั่นหมายกับชายที่ชื่อว่าโจเซฟครับในขณะที่พระแม่มารีกับโจเซฟกำลังจีบกันพระแม่มารีได้รับสารจากอัครเทวดาที่ชื่อเกเบรียลครับเกเบรียลมาบอกพระแม่มารีว่าเดี๋ยวพระแม่มารีจะตั้งครรภ์จากพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็เป็นจริงดังว่าครับพระแม่มารีตั้งครรภ์ขึ้นและเรื่องนี้ก็ไปถึงหูของโจเซฟคู่มั่นครับด้วยความที่โจเซฟรักในตัวพระแม่มารีและต้องการจะหลีกเลี่ยงไม่ให้พระแม่มารีถูกลงโทษโจเซฟก็เลยรับพระแม่มารีมาเป็นภรรยาครับแต่จากการพยายามหาข้อมูลเนี่ยแอดก็หาไม่เจอนะครับว่าพอโจเซฟแกเนี่ยได้บอกใครต่อใครหรือเปล่าว่าเด็กในท้องพระแม่มารีเป็นลูกของโจเซฟมีแค่เพียงบันทึกไว้ว่าโจเซฟรับพระแม่มารีเป็นภรรยาเท่านั้นในระหว่างที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาโจเซฟไม่เคยล่วงเกินพระแม่มารีเลยครับจนพระแม่มารีคลอดพระแม่มารีคลอดบุตรออกมาเป็นเด็กผู้ชายครับและให้ชื่อเด็กชายคนนั้นว่าเยซูตอนที่พระทารกเยซูเอ่อแอดก็ไม่รู้นะครับว่าจะเรียกท่านตอนเด็กๆว่าอะไรเอาเป็นเรียกท่านตามปกติกันละกันตอนที่พระเยซูคลอดพระแม่มารีและโจเซฟกำลังเดินทางจากนาซาเรตบ้านที่โจเซฟกับพระแม่มารีอาศัยอยู่ไปยังเบธเลเฮมครับเพื่อไปลงทะเบียนสำมะโนประชากรเนื่องจากเรื่องมันเกิดที่เยรูซาเล็มหรือไม่ก็แถวแถวเยรูซาเล็มนะครับเอาเป็นว่าถ้าแอดเอ่ยชื่อเมืองก็ให้รู้ว่ามันอยู่แถวๆนั้นณตอนที่พระเยซูประสูติมีบางข้อมูลบอกว่าพระเยซูท่านได้ประสูติในคอกสัตว์ครับไม่ก็ถ้ำถ้ำที่ว่านี่ไม่ใช่ถ้ำหินงอกหินย้อยนะครับแต่เป็นบ้านคนที่ถูกเจาะเข้าไปให้เป็นถ้ำเพื่อใช้อาศัยและพระเยซูก็คลอดบนรางหญ้าไอ้รางหญ้าที่ว่าเนี่ยเอาไว้ให้อาหารสัตว์ครับและพอพระเยซูได้อายุแปดวันท่านก็ต้องเข้าพิธีเพื่อขลิบอวัยวะเพศตามศาสนาของพระมารดาหรือพระแม่มารีครับ ใช่ครับพระเยซูเป็นคนยิวนับถือศาสนายิวครับและในวัยสิบสองปีพระเยซูและครอบครัวก็มีโอกาสได้เดินทางจากนาซาเรตไปเยรูซาเล็มเพื่อฉลองเทศกาลปัสกาครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรจนตอนจะกลับมาที่นาซาเรตครับอยู่ๆพระเยซูก็หายตัวไปแบบเอ้าเด็กหายด้วยความเป็นห่วงของพระแม่มารีและโจเซฟก็ตามหากันวุ่นครับจนไปเจอตัวของพระเยซูที่วิหารหลังหนึ่งครับซึ่งที่นั่นมีเหล่านักบวชผู้สอนศาสนาอยู่ ตอนที่พระแม่มารีไปเจอพระเยซู พระเยซูก็นั่งสนทนาตั้งคำถามและตอบคำถามกับนักบวชผู้สอนศาสนาอย่างชาญฉลาดและลึกซึ้งครับ จึงเรียกได้ว่าเกินอายุเด็กสิบสองขวบ ดีนะ พระแม่มารีไม่ลงหวายที่ก้น แล้วเรื่องราวของพระเยซูก็หายไปยาวเลยครับ จนพระเยซูอายุได้ประมาณสามสิบปี พระเยซูก็ได้รับบัพติศมาครับ อันนี้แอดไม่แน่ใจนะครับว่าเขาออกเสียงอย่างนี้หรือเปล่า แต่เท่าที่รู้บ้านเราคุ้นหูในชื่อศีลจุ่มครับ บัพติศมาหรือศีลจุ่มเป็นพิธีชำระล้างด้วยน้ำครับ อาจเป็นการแช่น้ำทั้งตัว หรือการหยดน้ำลงบนศีรษะ แต่อันนี้แอดไม่แน่ใจนะครับว่าการรับศีลจุ่มของพระเยซูเป็นการรับศีลจุ่มตามศาสนายิวหรือศาสนาคริสต์ เพราะทั้งสองศาสนามีพิธีศีลจุ่มเหมือนกันครับ เอาเป็นว่าพอพระเยซูรับศีลจุ่มท่านก็เกิดนิมิตครับ พระเยซูเห็นพระเจ้าเสด็จลงมาหาพระเยซูด้วยร่างกายของนกพิราบ และตรัสกับพระเยซูว่าเจ้าเป็นบุตรที่รักของเรา เราพอใจเจ้ามาก พอพิธีศีลจุ่มจบลง พระเยซูก็เดินทางเข้าไปในทะเลทรายครับ อันนี้ไม่รู้นะครับว่าเดินทางเข้าไปตามคำสั่งของพระเจ้าหรือเปล่า หรือมันเป็นกฎระเบียบของประเพณี แต่พระเยซูก็อาศัยอยู่ในทะเลทรายกว่า สี่สิบ วัน เพิ่มเติมข้อมูลหน่อยนะครับ เลข สี่สิบ เนี่ยเป็นเลขที่สำคัญมากๆในศาสนาคริสต์ครับ เลข สี่สิบ นั้นเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์มากๆ ทั้งในเรื่องของเรือโนอาห์ที่ว่ามีฝนตก สี่สิบ วันจนน้ำท่วมโลก โมเสสขึ้นเขาซีนาย สี่สิบ วันเพื่อรับบัญญัติสิบประการ การพเนจร สี่สิบ ปีของโมเสส และเหตุการณ์นี้ก็ สี่สิบ วันเหมือนกันครับ โดยใน สี่สิบ วันที่พระเยซูอาศัยอยู่ในทะเลทราย มีเหล่าปีศาจเข้ามาล่อลวงพระเยซูครับ แต่พระเยซูเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะครับ แค่ปีศาจตัวจิ๊ดตัวจ้อยยังไงก็ชนะ พอเสร็จกิจในทะเลทราย พระเยซูก็เริ่มภารกิจอันยิ่งใหญ่ครับ นั่นคือการประกาศเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า ณ ตอนแรกเนี่ย คนที่เชื่อที่พระเยซูสั่งสอนมีน้อยครับ เริ่มแรกก็มีเพียงแค่สี่คนเท่านั้น ซึ่งเป็นชาวประมง ต่อมาก็เพิ่มเป็นสิบสอง และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคนมากขึ้น พระเยซูจึงจัดตั้ง สิบสอง อัครสาวกครับ ซึ่งเป็นผู้ติดตามใกล้ชิดที่สุดของพระองค์ โดย สิบสอง อัครสาวกมีหน้าที่ช่วยแบ่งเบาภาระในการเผยแพร่คำสอนของพระเยซูครับ และในระหว่างที่พระเยซูประกาศเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า ท่านก็ได้แสดงปาฏิหาริย์ครั้งแรก โดยในงานแต่งงานงานหนึ่งที่เมืองคานา ท่านได้เปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นเหล้าองุ่นครับ หลังจากนั้นพระเยซูก็ได้เผยแพร่เรื่องของพระเจ้าไปพร้อมๆกับการสร้างปาฏิหาริย์มากมายครับ โดยส่วนใหญ่ก็เป็นการรักษาคนนะครับ ด้วยความศรัทธา สาวกที่ติดตามพระเยซูก็เริ่มมากขึ้นเข้าไปอีก แต่ถึงแบบนั้นก็ไม่ใช่ว่าชาวยิวทุกคนจะติดตามหรือเห็นด้วยกับพระเยซูนะครับ เหล่าผู้ที่ไม่เชื่อพระเยซูเองก็มีอยู่มาก ด้วยสาเหตุหลายประการครับ เช่นคำสอนของพระเยซูบางคำสอนขัดกับบัญญัติ หกร้อยสิบสาม ข้อครับ ซึ่งชาวยิวถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยก็ว่าได้ ชาวยิวมองว่าคำสอนที่ขัดกับบัญญัติเป็นการละเมิดพระเจ้าครับ และเนื่องด้วยก่อนหน้านี้ช่วงประมาณ หนึ่งพัน ถึง ห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลมีคำทำนายถึงพระเมสสิยาครับ ผู้ที่จะมาปลดปล่อยชาวยิวจากการถูกกดขี่และนำความรุ่งเรืองมาสู่ชาวยิว และพระเยซูอ้างว่าพระเมสสิยานั้นคือตนครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยชาวยิวอยู่ใต้อาณาของโรมัน อาณาจักรโรมันเข้ามาปกครองเยรูซาเล็มทำให้เหล่าชาวยิวจินตนาการว่าพระเมสสิยาเนี่ยจะต้องเป็นกษัตริย์นักรบ ผู้จับอาวุธเข้าต่อสู้กับอริศัตรู ไม่ใช่ถ่อมตนแบบพระเยซู เหล่าชาวยิวก็เลยไม่เชื่อครับว่าพระเยซูคือพระเมสสิยา อีกทั้งหลักการของชาวยิวในตอนนั้นกับหลักการของพระเยซูต่างกันครับ ในขณะที่ชาวยิวยึดถือการตีความบัญญัติอย่างเคร่งครัด พระเยซูกลับมองจิตใจหรือความคิดเป็นสิ่งสำคัญครับ คล้ายๆคำสอนในพระพุทธเจ้านะครับ ที่เน้นเจตนาเป็นหลักอะไรแบบนั้นละมั้ง และด้วยความที่พระเยซูท่านเปิดกว้างครับ การจะเข้าสู่พระเจ้าสำหรับพระเยซูแล้วก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ชาวยิวครับ หากใครต้องการจะรักพระเจ้า ก็สามารถเข้าศาสนายิวได้ครับ และด้วยตัวพระเยซูเองหลายครั้งท่านก็มีปากเสียงกับนักบวชในวิหารครับ ก็แบบมีการฟอกเงินนะนะ ไม่ก็นำเงินที่ได้จากการบริจาคหรือการรักษาโรคเข้ากระเป๋าไม่เข้าวัด เอ้ย เข้าวิหาร เจอแบบนี้พระเยซูก็แฉสิครับ เหมือนเหตุการณ์บ้านเมืองในประเทศแถวๆเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังไงไม่รู้ โดยเหตุผลเหล่านี้ ชาวยิวหลายคนบวกกับคนใหญ่คนโตในศาสนา จึงไม่ชอบพระเยซูครับ แบบใครรักก็รักเลย ส่วนใครไม่รักก็เกลียดเลย เพราะความคิดเห็นที่ขัดแย้งครับ และเรื่องราวก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ด้วยความที่ผู้มีอำนาจในศาสนายิวในตอนนั้น ไม่ชอบคำสอนของพระเยซู ชาวยิวเองก็เกิดความขัดแย้งกัน ระหว่างยิวที่ยึดถือบัญญัติกับสาวกของพระเยซู บวกเข้ากับอาณาจักรโรมันเองก็หวั่นๆเรื่องสาวกของพระเยซู นั่นทำให้สุดท้ายพระเยซูถูกออกหมายจับครับ โดยในคืนก่อนวันที่พระเยซูจะถูกออกหมายจับ พระเยซูจัดเลี้ยงอาหารเพื่อกินดื่มกับสิบสองอัครสาวกของพระองค์ครับ เหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่าพระกายอาหารมื้อสุดท้าย โดยระหว่างที่รับประทานอาหาร พระเยซูทรงทำนายว่าอัครสาวกคนหนึ่งของพระองค์จะทรยศพระองค์ครับ แม้ว่าอัครสาวกแต่ละคนจะยืนยันว่าจะไม่ทรยศพระองค์ แต่พระเยซูทรงย้ำว่าผู้ทรยศจะเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ที่นี่แน่นอน และนั่นก็คือสาวกที่ชื่อว่ายูดาสครับ แต่ณตอนที่พระองค์ทำนายเนี่ย แกไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ และก็เป็นดังว่าครับ ยูดาสไปหาทหารโรมันเพื่อบอกข้อมูลของพระเยซูให้ทหารโรมันรู้ เพื่อแลกกับเงินสามสิบเหรียญครับ แม้จะมีการสอบสวนพระเยซูอยู่หลายครั้ง ทั้งฝ่ายวิหารของเยรูซาเล็มเอง ทั้งฝ่ายทหารโรมัน แน่นอนครับ ในฝ่ายวิหารนั้นก็ตัดสินว่าพระเยซูมีความผิดจริงอยู่แล้วล่ะครับ เพราะไปขัดขานักบวชในวิหาร แต่ฝ่ายโรมันนั้นแม้จะเป็นผู้ปกครองเยรูซาเล็ม แต่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตัดสินให้พระเยซูผิดนะครับ แต่จากแรงกดดันของวิหารและประชาชนของเยรูซาเล็มฝ่ายที่ไม่ชอบพระเยซูทำให้ฝั่งโรมันต้องตัดสินตามน้ำครับ จริงๆก็ไม่ตัดสินตามน้ำนะครับ แต่ออกแนวเองก็ไปลงโทษกันเองเถอะ เนื่องจากตอนนั้นผู้ที่สามารถลงโทษผู้กระทำความผิดได้ จะต้องเป็นคนของโรมันเท่านั้นครับ แต่เคสพระเยซูนี่พี่แกโยนให้วิหารจัดการเลย ตัวเองไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย ผลออกมาก็คือพระเยซูมีความผิดและถูกลงโทษด้วยการตรึงกางเขนครับ แต่ถึงแบบนั้นช่วงวาระสุดท้ายก่อนสิ้นลม พระเยซูก็ยังคงอธิษฐานให้ผู้ที่ทรมานพระองค์ได้รับความเมตตาและตรัสคำสุดท้ายว่าสำเร็จแล้ว เมื่อสิ้นคำพระเยซูก็สิ้นลมไปครับ และสามวันหลังจากนั้นปาฏิหาริย์สุดท้ายก็เกิดขึ้น พระเยซูกลับจากความตายครับ องค์พระเยซูอยู่กับพระแม่มารีและสาวกต่ออีกสี่สิบวัน และพระเจ้าก็มารับพระเยซูขึ้นสวรรค์ไปครับ แน่เลขสี่สิบมาอีกแหละ แต่ที่เล่ามาทั้งหมดนี่ก็ยังไม่ใช่ศาสนาคริสต์นะครับ ศาสนาคริสต์ยังไม่เกิด เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดยืนอยู่บนพื้นฐานของศาสนายิวล้วนๆครับ แล้วหลักการคำสอนของพระเยซูกลายเป็นศาสนาคริสต์ตอนไหน โดยหลักแล้วคริสต์กับยิวค่อยๆแยกกันครับ ระบุไม่ได้ว่าแยกแบบเป็นเอกเทศเมื่อไหร่ หรือแบบเห็นได้ชัดตอนไหน แต่ด้วยความที่ศาสนาคริสต์นั้นเปิดกว้างให้ชนชาติอื่นๆเข้ามานับถือครับทำให้คนที่นับถือศาสนายิวแบบพระเยซูมีมากขึ้นและเห็นได้ชัดขึ้นเรื่อยๆครับ โดยราวๆคริสตศตวรรษที่สี่สิบก็เกิดคำว่าคริสเตียนขึ้นครับคำว่าคริสเตียนเนี่ยแต่แรกเริ่มเดิมทีไม่ใช่คำสรรเสริญเยินยอนะครับ แต่เป็นคำล้อเลียน ซึ่งแปลว่าผู้ที่ติดตามพระคริสต์ด้วยความแตกต่างของทั้งสองฝ่ายมีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ความขัดแย้งกันระหว่างทั้งสองฝ่ายจึงมีมากขึ้นตามไปด้วย แต่ด้วยความที่พิธีกรรมส่วนใหญ่ยังคงเป็นของศาสนายิวสองฝั่งก็เลยยังคงใช้สถานที่และวิธีการทำพิธีร่วมกันอยู่ครับ จนในช่วงคริสตศักราชที่เจ็ดสิบ เยรูซาเล็มก็เกิดกบฏขึ้นครับ จากชาวยิวที่ต้องการเป็นอิสระ ผลก็คือชาวยิวแพ้ชาวโรมันเหมือนเดิมครับ วิหารสำคัญหลายวิหารศาสนาวัตถุไม่อาจใช้ได้อีก ทำให้หลังจากนั้นทั้งสองความเชื่อจึงแยกกันไปหาสถานที่ของตัวเองครับ และณจุดนี้เรื่องราวของพระเยซูก็ถูกเขียนขึ้น และถูกเรียกว่าพันธสัญญาใหม่ครับ แต่ถึงอย่างนั้นความเชื่อแบบพระเยซูก็ยังคงเป็นศาสนายิวอยู่ครับ กว่าจะแยกตัวและเรียกตัวเองว่าคริสต์แบบจริงจังเนี่ยก็ช่วงศตวรรษที่สองถึงที่สามครับ ณ ตอนนั้นศาสนาคริสต์มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ต่างจากยิวอย่างสิ้นเชิง พิธีกรรมเฉพาะของคริสเตียนก็เริ่มขึ้น โครงสร้างองค์กรทางศาสนาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงครับ พวกตำแหน่งทางศาสนาอย่างบิชอป โป๊ปก็เริ่มจากช่วงนี้ และนี่คือเรื่องราวของศาสนาคริสต์ศาสนาที่สองแห่งมหากาพย์สามศาสนา part หน้าศาสนาอิสลาม part สุดท้ายแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อะไรที่ขาดเกินตกหล่นก็ติชมกันได้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้จอรีไปแล้วครับ สวัสดีครับ